สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนครับมื้อนี้ช่องลุงเพชรพาชมครับผมผมมีหยังดอกพามาเบิ่งแมวครับ แมวจร เขามาขออยู่นำครับ เจ้าของเขาบ่อยู่ เจ้าของเพิ่นไปต่างจังหวัดครับ แมวตัวไหนมาก็มา <coughs> ขอกินแต่อยู่นี่ครับผมก็ได้ซื้ออาหารมาให้ จักซื้อจั่งใดเขาก็เอิ้นแต่บักเหลียงบักเหลียงมาเลี้ยงมา <coughs> ถือเขากัดมากครับหรือมั้งเบิ่งทรงนักรบย่อมมีบาดแผลเต็มข้อเลยมึงอะอืม ครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นแมวจรครับจักมาแต่ไสเนี่ยสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบ้าน <coughs> ครับผม จักแมวมาแต่ไสแน่ครับก็เลยมา ขออยู่นำมาออกลูกอยู่นี่พร้อมครับ พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดกล่องให้เขาอยู่ครับผมอ่านี่ครับ ตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็ออกลูกสองตัวครับ ตัวน้อยกำลังกินนมอยู่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็มาขออยู่นำก็ซื้ออาหารให้เขาครับเฮ็ดหม้องให้เขาออกลูก เห็นท้องแก่มาขออยู่นำก็เลยเอาอยู่นำลายจักซื้อหยังก็เอิ้นแต่ลายลายนี่ครับลายครับผม ลูกน้อยสองตัวครับผมกำลังเป็นตาฮักครับโอ้คลอดลูกครับผม ก็เลยนี่แหละเลี้ยงไว้พี่น้องครับเลี้ยงเอาบุญเนาะครับเนาะครับผมเลี้ยงเอาบุญครับ หาคุณให้ครับผมนี่แหละเฮ็ดกองไว้ตามมีตามเกิดพี่น้องซื้อหัวอาหารมาให้เขา เอาสาดทับไปก่อนเฮ็ดปล่องให้เขาออกนี่นะครับเฮ็ดปล่องให้เขาออกหม้องนี้ครับผมนี่ครับผมแล้วก็มีหัวอาหารวางไว้ให้น้ำใส่ไว้ให้ครับ เดี๋ยวค่ำๆก็สิมามีมาอีกครับสองโตสามโตวนมาเวียนขอกินอยู่นี่แหละครับนี่ครับเขามาขอกินเขาก็ให้เขากินเนาะครับต่างเอาบุญพี่น้องครับผมเลี้ยงกินบ่อาหารมาเร็วรีดเอามานี่ครับมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับผมนี่ตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นสีเทาเป็นแต่เท้าเขาอ่านอ้าปากซะอีกอืมครับเหลืออีกยังแมลงเหลืออีกสองตัวครับอีกสองตัวก็สิมาอีกแมลงครับผมเท้าเอ้ยกินบ่อาหารนี่เด้ ครับ มาขอกินกันอืม เดี๋ยว มาขอกินก็ให้เขากินพี่น้องครับผม อ๋อ อืม ตัวนี้อ่ะกินนี่อ่ะ ครับผม ตัวนี้เป็นแมวผู้ไม่ค่อยจะกินนะครับมีแตะเฟียตัวนี้ครับเอ้า นี่ มักเฟียอะไร ครับอันนี้เป็นแมวแม่ครับ ครับนี่แมวผู้ครับผม เอาเนี่ยเอากินนะ ครับ เขามาขอกินก็ให้เขากินครับพี่น้อง ครับ บ้านก็บ่ได้เลี้ยงแมวหรอกครับอยู่ก็มาขอกินมาหยังมา มาขออยู่นำก็ให้เขากินไปเถอะครับ เลี้ยงไว้ทั้งนอกเอาเนาะพี่น้องครับ เลี้ยงบุญครับผมถ้าได้บุญ <laughs> ผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับช่องลุงเพชรพาชมครับผม ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมมีอย่างดอกข้อนี้นะครับผมสวัสดีครับ